ปัจจุบันการท่องเที่ยวในรูปแบบของกิจกรรมชุมชนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และกลุ่มเป้าหมายอาจไม่ได้มีเพียงแค่คนรุ่นใหม่เท่านั้น หนองคาย ดินแดนอันทรงเสน่ห์ริมแม่น้ำโขงกั้นเขตแดนไทย ลาว สายน้ำแห่งความศรัทธา แหล่งอารยธรรมสำคัญโบราณ บ่งชี้ถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นอันล้ำค่า สืบทอดวิถีความเป็นอยู่ริมโขง ชี้ชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัส สายน้ำที่ทอดยาว ก่อร่างสร้างเป็นบ้านเดื่อ ให้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย
ทำไมเราถึงชื่อว่าบ้านเดื่อก็เพราะว่าเรามีต้นมะเดื่อนะคะที่มีหลายร้อยต้นมากอายุหลายร้อยกว่าปีที่เกิดขึ้นเองตามริมฝั่งแม่น้ำโขงทำให้เรานะคะได้นำเอาอัตลักษณ์ของชุมชนของเรานะคะก็คือมะเดื่อนะคะมาทำเป็นอาหารนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนเสื้อผ้านะคะให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเลือกซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกหรือแม้แต่นำมาทำเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำค่ะ
จับมือกันมาแต่ไกลเลยนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ท่องเที่ยววิถีชุมชนบ้านเดื่อจังหวัดหนองคายค่ะ และเรามีความรู้สึกดีใจและภูมิใจนะคะที่ได้รับการคัดเลือกจากกรมการท่องเที่ยวนะคะให้เป็นชุมชนที่สร้างสรรค์กิจกรรมสำหรับผู้สูงวัยค่ะ
วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำสบู่มะเดื่อนะคะ
นี่เองพระเอกของเราเจ้ามะเดื่อ
วัตถุดิบนะคะเราจะใช้กลีเซอรีนค่ะ น้ำมะเดื่อ ว่านหางจระเข้ น้ำผึ้ง กลิ่นน้ำผึ้ง
แม่เราก็อยู่บ้านก็เหงาเหงามาพ้อกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็ดีมีชีวิตชีวาขึ้นไป
หั่นอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ
ได้ผ่อนคลายทำให้เรานั้นรู้สึกมีความสุขก่อนกลับไป เหมือนกับมาชาร์จแบตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีโอกาสได้ทำก็ได้รู้สิ่งที่เรายังไม่รู้นะคะ
เพราะมะเดื่อทำให้พื้นที่ชุมชนเล็กๆริมฝั่งโขงกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันก่อเกิดภาพความทรงจำและความสุขทางจิตใจให้กับนักท่องเที่ยว
อายุเรามากแล้วเราก็อยากจะอยู่กับธรรมชาติ อยากจะทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ได้ทำกิจกรรมไหว้พระทำให้รู้สึกมีความสุขผ่อนคลาย
สูดอากาศบริสุทธิ์โดยไม่ต้องกังวลสิ่งใด เพราะปลายสุดของสายน้ำคือความอิ่มเอมใจ
This day in บ้านเดื่อ บ้านเดื่อ was very nice. คนดีอาหารอร่อย and the handcraft is very nice ครับ
ทุกก้าวคือประสบการณ์ใหม่ คนทุกวัย และผู้สูงอายุสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตนเอง
พี่น้องที่มาจากจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอยากเห็นเขามามีความสุขเหมือนเรา
ถ้ามีเวลาเราก็น่าจะหาโอกาสมาอีกนะ
ใช่ใช่
เรารู้สึกสนุกอะ